ช่วงรถดีรถเด่นสนับสนุนโดย B-Quick เต็มที่เพื่อรถเต็มร้อยเพื่อคุณ วันนี้พาคุณผู้ชมมาพบกับรถยนต์รุ่นใหม่นะครับซึ่งต้องบอกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับหลายๆคนเนี่ยติดตามแล้วก็จะรู้ว่าผมเนี่ยชอบรถ SUV เป็นพิเศษนะครับแนะนำว่าเหมาะกับสถานการณ์ในเรื่องของสภาพภูมิประเทศ สภาพภูมิอากาศในประเทศไทย วันนี้ทาง Audi ประเทศไทยครับก็เลยเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ซึ่งเป็นไซส์ที่ผมว่ากำลังพอเหมาะพอดีกับการใช้งานเลยคือ Audi Q5 ครับแล้วก็มีรุ่นย่อยถึง 3 รุ่นด้วยกันนะครับความพิเศษในแต่ละรุ่นจะมีอะไรแล้วรุ่นใหม่เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่ามีให้เลือกทั้งคนที่ชอบความสปอร์ตหน่อยใครที่ชอบสปอร์ตก็มีในเวอร์ชัน Sportback ให้เลือกด้วยนะครับรายละเอียดทั้ง 3 รุ่นเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ ขยับขึ้นมาจากตัวเริ่มต้นนะครับในราคา 3,699,000 บาทนะครับรุ่นนี้ก็เป็น Q5 55 TFSI E นะครับเป็น Quattro S-Line Black Edition นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่ารายละเอียดในหลาย ๆ อย่างนั้นเพิ่มเติมขึ้นเยอะแล้วเป็นรุ่นที่ถ้าถามผมนะผมว่า น่าจะเหมาะลงตัวพอดีสำหรับคนที่อยากได้ความอเนกประสงค์ด้วยแล้วก็อยากได้ในเรื่องของความหรูหราความสปอร์ตความสะดวกสบายด้วยนะครับอันแรกเลยที่เห็นชัดๆนะครับผมว่าในรายละเอียดที่อยู่ภายในห้องโดยสารก่อนนะครับผมชอบข้างในมากนะฮะจะเห็นได้ว่าวัสดุนะครับตัวเบาะเนี่ยจะมีโลโก้ S-Line แบบนี้นะครับจะเห็นว่าหน้าจอนะครับตรงตัว cockpit ตรงนี้ก็เปลี่ยนไปจากรุ่นเดิมนะฮะแล้วก็ตรงหน้าแผงหน้าปัดก็ตรงนี้ก็เป็น Visual Cockpit นะครับที่ดูในรายละเอียดต่างๆได้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนวิวมุมมอง ของตัวหน้าปัดได้ขึ้นอยู่ที่ผู้ขับขี่นะครับต้องการจะปรับเปลี่ยนไปยังไงสิ่งหนึ่งซึ่ง Audi คงเอกลักษณ์ไว้แล้วก็น่าสนใจนะครับคือ ในช่วงของคอนโซลตรงกลางว่าจะเป็นปุ่มปรับแอร์นะครับหรือว่าตัวคันเกียร์ที่เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับปุ่มปรับระดับตรงที่เป็น auto brake hold ตรงนี้นะครับรายละเอียดต่างๆตรงนี้ยังอยู่ครบถ้วนเหมือนเดิมนะครับอย่างที่ผมบอกไปคือ ในเวอร์ชันนี้นะครับจะทั้ง 3 รุ่นย่อยจะเป็นในเวอร์ชันที่เป็น Plug-in Hybrid ทั้งหมดนะครับก็มีทั้งในเรื่องของการทำงานของเครื่องยนต์แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยนะครับซึ่ง รวมๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าตัวสมรรถนะนี่ถ้าระดับ 300 กว่าแรงม้านี่นะต้องบอกว่าตอบโจทย์การใช้งานสบายๆเลย ห้องโดยสารข้างหลังนะครับถ้าเป็นเวอร์ชัน SUV เนี่ยจะนั่งแล้วจะเห็นว่า Headroom ค่อนข้างจะเหลือๆนะครับสะดวกสบาย ที่แตกต่างไปจากตัวเริ่มต้น 3699 เนี่ย เพิ่มความเป็น Black Edition ก็คือในเรื่องของอุปกรณ์นะครับรายละเอียดการตกแต่งพวกล้อ พวก กระจกมองข้างกระจังรายละเอียดพวกนี้คือสิ่งที่สร้างความแตกต่างแล้วก็ทำให้รถคันนี้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับเบาะด้านหลังนี้ก็ สามารถที่จะปรับพนัก headrest ตรงนี้ขึ้นมานะฮะให้ผมให้ดูเนี่ยหนึ่งกำปั้น นะครับเอากำปั้นไว้เหนือศีรษะนี่เหลือสบายๆเลยแล้วก็พื้นที่วางเท้า อันนี้ก็ position ของคนขับนี่คือผมนะสูงประมาณ177 178 เซนติเมตรหนักประมาณ100 กิโลกรัม ผมนั่งเป็นคนขับผมก็ยังนั่งข้างหลังได้นะครับพื้นที่วางเท้าเข่าไม่ติดเข่าไม่ชนนะครับใต้เท้าตรงนี้ support สบายๆแล้วก็มีตัวนี้นะฮะ เพิ่มความ สบายให้กับผู้โดยสารทางด้านหลังด้วยนะครับ พื้นที่เก็บของนะครับก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งซึ่งผมว่าค่อนข้างสำคัญนะฮะ กับรถในกลุ่ม SUV เวลาเดินทางไปไหนก็ตามนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระต่างๆแน่นอนต้องมาพร้อมกับกระเป๋าชาร์จครับเพราะว่าเป็นรถแบบ Plug-in Hybrid นะครับก็จะมีกระเป๋า ชาร์จตัวนี้มาให้นะครับ สามารถที่จะ เสียบชาร์จไฟได้ก็จะมี หัวอันนึงเป็น นี่ฮะเป็นแบบเสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับชาร์จได้ปกติ แล้วก็มี สายอีกตัวหนึ่งอันนี้คือสายที่ ไว้ต่อเข้ากับ คนที่ติดตั้งเป็นตัวตู้ชาร์จ นะฮะเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วต่อเข้าตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ เพื่อจะเสียบชาร์จไฟนะครับซึ่งผมแนะนำว่าถ้าใครใช้นะก็ ควรที่จะ เนี่ยสายนี้ขออภัยอันนั้น นี่เอาเป็นอย่างนี้ ควรที่จะติด ตู้ชาร์จไฟที่บ้านเพื่อความสะดวกสบายนะครับ แผ่นนี้อันนี้มีเหมือนเดิมนะฮะอันนี้มีเหมือนเดิม แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมชอบเลยคือ มีช่องด้านข้างเนี้ย นะครับ กับตะข่ายอันนี้ ไว้ใส่ พอใส่ของมาปุ๊บแล้วให้ติดตะข่ายกั้นเอาไว้ เวลาขับรถไปของก็ไม่กลิ้งไม่ไหลไปไหนนะครับ ก็ ปุ๊บเก็บไว้เรียบร้อย นะฮะ ก็เป็น เวอร์ชั่นที่ขยับขึ้นมานะครับแล้วก็จะมี เนี่ยรายละเอียดที่เพิ่มเติมขึ้นมาในตัว Black Edition นะฮะจะเห็นพวกนี้ นะครับปึ๊บ ชิ้นนี้นะฮะ ครับมีตัวล้อมาด้วย ฝั่งนี้นะครับเสียบชาร์จ เรียบร้อยแล้วก็ ปิดไว้อย่างนี้ถึงเวลาชาร์จอย่าสับสนเวลาเข้าปั๊มเติมน้ำมันแค่หนึ่ง นะ เพราะว่าบางคนใช้ plug-in hybrid บางทีเข้าไปเด็กปั๊มงง เพราะว่าด้านหนึ่งเป็นช่องเติมน้ำมันอีกด้านหนึ่งเป็นช่องเสียบปลั๊กชาร์จไฟนะครับก็ถือว่าเป็น รุ่นที่เป็น SUV นะครับ ทั้งตัวเริ่มต้นแล้วก็ตัวที่เป็น Black Edition ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวที่เป็น Sportback นะครับเรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดเลย นะฮะของ Q5 รุ่นใหม่ครับ